สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็มา เก็บชะอมอีกแล้วนะคะ เก็บชะอมแล้วก็ เอามะม่วงไปด้วยเนาะ จะตำมะม่วงเนาะ จะยำมะม่วงหรือว่าตำมะม่วงนี่แหละค่ะ แล้วเราก็จะลวกชะอมลวกผักอะไรไปด้วยจิ้มเนาะ แล้วก็เก็บผักแซ่ว ผักแซ่วตรงนู้นนะคะ เอาไปลวกจิ้มด้วยเนาะ แล้วก็มาจบตรงที่ต้นชะอมยอด สวยสวยนะคะ ยอดเยอะจริงๆ ชะอมต้นนี้ เก็บตลอดเลย ตอนนี้ได้เก็บตลอดนะคะ เก็บวันเว้นวัน 2 วันอะไรอย่างนี้ก็เก็บ ยอดมันก็จะสวยๆประมาณนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ดูสิคะกำลังแตกอ่อนๆเล็กๆ ก็เยอะนะคะ สวยงาม สวยงามมากๆ ดูสิคะเนี่ย เราเก็บไปแล้ว 2-3 ครั้งแล้วนะ ต้นเนี้ย พอเก็บไปมันก็แตกมาอีก เก็บไปมันก็แตกมาอีกนะ ยอดอ่อนๆเนาะพี่น้อง ดูสิคะ สวยงามจังเลย มีทุกกิ่งทุกยอดของมันเนาะ ทุกก้านทุกกิ่งของมันนะคะ นี่ค่ะ ชะอมต้นนี้เราจะไม่ตัดมันเนาะ เราจะโน้มต้นมันเข้าหากัน มันมีอยู่ 2 ต้นตรงนี้นะ แล้วก็มัดมันรวมกันอย่างนี้ มันก็เลยแตกยอดให้เราเห็นสวยๆ เก็บก็ง่ายๆนะคะ พี่น้องจ๋า ดูสิคะ เราก็เก็บมะม่วงไปด้วย จะยำมะม่วงหรือว่าตำมะม่วงเนาะ ใส่ปลาย่างอะไรเงี้ย เมื่อกี้เราเก็บตรงโน้น ค่ะ ส้มโอเราก็ห่อหมดแล้ว มันมีลูกใหม่ขึ้นมาอีกเป็นพวงเป็นพวงเหมือนกันนะคะพี่น้อง โอ้โห เยอะแยะเลย ชะอมสวยๆ ยอดสวยๆ เดี๋ยวก็จะไปลวก กินสดๆก็ได้ค่ะ กินกับยำมะม่วงเนาะ ลวกก็ได้นะคะ ลวกกับยำมะม่วง ตำมะม่วง หรือจะกินสดๆก็ได้ค่ะ กินกับยำมะม่วงนี่นะคะ พี่น้องจ๋า สวยงามมากๆเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กูรูจะเก็บชะอมก่อนนะคะพี่น้อง เก็บยอดชะอมสวยๆก่อนนะคะ